สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ ก็ขนข้าวขนของลงไปกองไว้ ตรงนู้นหมดละที่โรงครัวนะครับ เพราะว่า จะเข้าไปหาญาติๆพี่น้องทุกๆท่าน ที่ นานๆทีได้กลับมาบ้านครับ กลับมาก็คราวนี้ก็กลับมาแบบ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันรู้สึกว่ามันขาดหายไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะ นี่ก็ จะนำเงินที่เสียตินนะครับ ช่วยร่วมทำบุญมาด้วย นะครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปที่บ้านแล้วไปจุดธูปจุดอะไรเสร็จปุ๊บ ตาก็ พี่น้องๆเขาก็จะทำบุญให้ตาไปเลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าจัดพิธีศพแล้วก็จะ ทำบุญให้ไปด้วยนะครับ โดยการ รวบรวม เงินที่มีจาก หลายๆทางนะครับร่วมกันทำบุญ นี่ครับ
ใส่ทอง ใส่ทองพญาจารย์นี่ยังไอ้พญาเซียน
อันนี้
ลูกศิษย์เพิ่นเก้าคิดเอกเพิ่นไหม
อันนี้
เดี๋ยวไม่ช่องไปตั้งหาก
นี่ครับ
อันนี้
ทำบุญ
ท่านน้ำติละ
ครับผม
โอ้ยท่านน้ำพญากูเฒ่าเฮา
เฮ็ด
ลงเพิ่นสิไปลงมืออายและน้ำดอก
ต้องเขียนไว้เขียนใส่สมุดไว้จังบ่ลืม
ที่บุญญา
ม้วนลงบัญชีไว้
ผมของท่องสามเหลี่ยมนี่มันสามนี่มันสามเหลี่ยมนี่กันว่าเขียนไว้มันลืมเราดิผู้ใดแน่นอนเราดิ
ที่เปลี่ยนชื่อศักดิ์นรินทร์เนี่ย
อะไรเด้อ
รถนี่ลำได้ลบอะไร
ไปเห็นเสือสี
เพราะว่าซื้อบ้าน
อ๋อครับ
ลาสิเมียอยู่ติ
บ่ครับก็แล้วพุ่นละครับ
ไปเห็นเสือสีชมพูเลยว่า
สิพาเฮ็ดบุญ
บ้านสามเหลี่ยมแต่ว่า
ครับ
ป้าเบิ่งแต่ในเฟซโอ้ยน้ำตากูออกเนาะลูกหลานทำให้พ่อน้ำปูเฒ่านี่เนาะตลอด
ครับโอ้ยอุตส่าห์โทรมาเว้านำเพิ่น เว้านำเพิ่นมื้อ ก่อนเพิ่นสิหมดนั่น4มื้อ
เออบ่ลืมบ่ลืมหลานเมียนความโลด
นี่มาโกย
บ่ซ้ำเสียดอก
เพิ่นก็ถามอยู่เพิ่นว่า
เมียให้มัน
อยากเห็นหน้าความนะ
เบิกค่าน้ำมันรถอยู่เลย
เออ
เพิ่นว่าอยู่ไสเพิ่นถามนะ
บัดนี้ไล่ไปบ้านของสมโฮงมีจักคนเบ้าไปแล้วลืมไปได้บัดนี้
เดี๋ยวนี้ออกมาเลย
ครับอันนี้ ยังเป็น ผู้ใหญ่คือเก่าแม่นบ่ครับน่ะโอ้ครับ
บอส
ครับ
ผู้ใหญ่แท้อันนี้แห้งโดนแห้งเป็นเด็กน้อย
ผู้ใหญ่แท้
อ๋อ
แห้งนุ่ม
อ๋อ ครับครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำญาติผู้ใหญ่ผมก่อน อันนี้คือหน้าคนใหญ่ครับ ลูกชายของพ่อใหญ่ครับผม อันนี้ออก YouTube ครับ
เออครับครับ
ครับผม ส่วนนี้ก็ อ้ายครับก็เป็นถือว่าเป็นน้องไส้หลาหมูเนาะตอนนี้เนาะผู้หลาหมูก็หมดไปแล้วครับ อีกผู้หนึงบ่เห็นครับอยู่ไสบุ
ไอแลนด์เดี๋ยวนี้
โอ้พยาบาลไอแลนด์ ครับโอ้ไปอยู่นอกคือบ่ขาวเนาะ
เก่า
นี่ครับไปอยู่ไอร์แลนด์ครับเหตุงานอยู่ไอร์แลนด์เพิ่งเดินทางกลับมาได้2-3 มื้อครับ
ใหญ่ห้อง
สำโรง
ก่อนผม
บ้านสำโรง
นะครับผม ส่วนนี้ก็พ่อผู้ใหญ่บ้านครับ หน้ากับพี่ซักเป็นหน้าครับนี่ก็หน้าคือกันนะครับ ผู้ซอยเนาะ
บ้านสำโรง
ครับผม อันนี้ผมก็พาแนะนำอันนี้เป็นป้าครับ อันนี้ป้า ผู้คอยเบิงคอยแย่งดูแลพ่อใหญ่ซอยอยู่บ้านครับ ลูกสาวเพิ่นก็ไปอยู่น้ำกันครับอ้ายกับพี่ชายนี่ครับ
ร้านสาวใหญ่แน่นบอก
ครับ น้องแอม
มาเฮ็ดหน้าอยู่ที่
เพิ่นก็ไปอยู่บ้าน
แล้วพอยีนุ่นไปแล้ว
นะครับ
เบิกลูกยังบ่
ครับ ส่วนอีกผู้หนึ่งก็คือคนนี้นี่ เป็นคนที่สั่งสอนผมมาครับ แล้วก็ สอนในทางที่ดีๆให้สำหรับผมแล้วก็ผมก็เอิ้นเพิ่นแม่ครู่ครับ ก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่เลยอีกผู้หนึ่งครับนี่ครับ อันนี้คือแม่ครู่วลีศิลป์โพธิสารนะครับ เป็น ผู้ที่ สั่งสอนลูกหลานมาหลายๆรุ่น นี่ครับ
เพื่อนเตี๋ย
บ่ครับ อันนี้ออก YouTube ครับผม
โอ้เตี๋ย
ครับ อันนี้ก็หน้าสะใภ้ครับ หน้าสะใภ้
เรามีช่อง YouTube คืออยู่เท่าไหร่
ครับ เฮ็ดได้2 ปีแล้วแม่ ครับ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวสิพา
ความสุขความเจริญ
ครับผม สิพา
แม่นพงเอ้ย
เบิงหลายๆ มุมหลาย ๆ จุดของบ้านครับ ซึ่งผมก็ จากไปตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่น้อย
เป็นบ้านอัน
บ้านเกิดบ้านกกบ้านเข้าครับ
ผู้ทวดยายทวด
ครับ อันนี้คือพ่อใหญ่ทวดแม่ใหญ่ทวดก็อยู่นี่หมดต้นตระกูลเลยครับ
เป็นเป็นสถานที่
ครับ ผมใหญ่อยู่นี่ครับ ผมใหญ่อยู่นี่เลยกิน
ต้นตระกูล
กินนอนอยู่นี่ครับ ผู้เลี้ยงผมก็ ไปหมดแล้วล่ะ <laughs> ผู้สุดท้ายครับ ตอนนี้คือผู้ที่ผมอยู่ ที่คุกคีที่สั่งที่สอนผมก็ เพิ่นก็นอนหลับสนิทไปแล้วครับ โอ้ย
ก็ได้
แม่ครู่ก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ นี่ครับ
77 78แล้วเด้อนี่
โอ้ย
ฝากช่องนั้นเนี่ย
ครับผม
ฝากช่องนั้นเนี่ย
ช่องใดครับ
เถียงนาพาเพลิน
เถียงนาพาเพลินนะครับ
เออเถียงนาพาเพลินครับ
สิไป
สอเซล
ครับผมอ๋อ
ฝากเขาไปอยู่หาช่อง
ครับ
แต่ว่าช่องหนึ่งมันถือระงับ
อ๋อถือระงับ
ถือระงับไม่ได้ แต่ว่าช่องบ่ปิดแต่ว่ารายได้มันถือระงับ
<laughs> ครับผม
ช่องที่ได้เงินเหรอ
ครับ
แต่ว่าช่องประเดี๋ยวเปิดช่องใหม่ซึ่งถ้าได้เงิน
อ๋อ
แต่ว่าช่องได้เงินแล้วมันถือปิดบางหันล่ะ
โฆษณาเข้าแล้วมั้งครับ
จนได้เงินแล้ว
พอได้เงินแล้วเนาะ
เออแต่ว่าบัดนี้มันถือปิดบางหันเดือนเนี่ย
อ๋อเอาไปเฮ็ดผิดกฎบ่
เบิ่งคลิปเจ้าของ
โอ้เอาเบิ่งคลิปเจ้าของที่จริงมันบ่ปิดหรอกครับ แต่ว่ามันจะ
มัน
ตัด
มันตัดรายได้ห้อง
ใช่ครับ
ช่องบ่ปิด
ครับ
แต่ว่าช่องรายได้มันเงินมันจ่ายสุดก็สุดท้ายวันที่21ว่าหั่นน่ะ
ครับ
บาดนี้เดือนนี้มันศูนย์เลยมันบอกกูเกิลปิดบัญชี
อ๋อ
รายได้แล้วเห็นไหมเขาอุทธรณ์ไปแล้วแล้วมันสิได้บ่ซั่นน่ะ
ถือว่าสนับสนุนช่องตะของ
เอออุทธรณ์ไปแล้วแต่มันสิได้บ่มันสิขึ้นให้เฮาบ่
ครับผม
นั่นล่ะเอาฝากช่องให้เด้อ
ครับผมครับครับครับ
เออ
เถียงนาพาเพลินครับ
หน้าพาเพิ่นกับสเซลครับ
ซอเสือ
ที่เปิดมาอยู่ มันติดตาม500กว่าแล้ว
ครับอ๋อครับอันนี้ก็
ช่องนั้นแล้ว
จะเป็น ญาติผู้ใหญ่อยู่กับบ้านครับก็จะถือว่ามีช่อง YouTube อยู่บ้านเฮาที่แรกบ่นึกว่าจะมีช่องอันนี้คนนี้คือย่าครับนี่ย่า อันนี้ย่าผมครับแต่น้อยๆนี่ก็ ไปเฮียนนี่ ตัดผมเฮียนนี่กินเฮียนนี่ นะครับปกติก็สิอยู่กับลูกชายหล่าเพิ่นผู้หนึ่งกับ มีศักดิ์เป็นอ้ายครับแต่ว่าบ่ทันพ้อหน้ากันมาสิ20กว่าปีแล้ว
มือ
บ่พ้อกันเลย
วันจันทร์พุ่นละ
วันจันทร์แม่นบ่ครับ
มาอยู่ ก็เลยว่าสิ
ตะกี้ก็
มานำเด้อ
บวชอยู่นำกันกินนำกันนอนนำกันกับอ้าย พอตามีครอบครัวก็ แยกย้ายบ่พ้อกันจักเทื่อมาก็บ่โทมกัน นะครับ ก็คือซุ่มใหญ่เนาะตระกูลใหญ่นะครับซุ่มแจ้งใหญ่ จะพาเบิงผมสิพาแนะนำทุกคนครับพาแนะนำหมด อันนี้ก็แม่บ้านผมก็ซอยงาน นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ฝั่งนี้ครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็แม่ กับ กลางเที่ยก็เอิ้นเพิ่นน้าเนาะแต่ว่าเพิ่นผัดมาได้ครับพ่อ ผู้เสี่ยวแม่ก็เลยจักสิเอิ้นจังใดก็เอิ้นเพิ่นน้าคือเก่าเดี๋ยวความติดปากลางเที่ยก็แม่ลางเที่ยก็น้าแล้วแต่ครับแต่ว่ามันติดปากน้ำหมูน้ำหมูเนาะตะกี้เนาะก็จักสิว่าจังใดเนาะ นะครับส่วนพ่อแล้วพ่ออ่อนเพิ่นก็ไปบึงกาฬอยู่แม่นบ่ครับ
ไปเมืองกาญมาแล้ว
มาแล้วบ่
ไปมาแล้วเด้
บ่นี่ครับ ทั้งพุ่นก็เสีย
ช่อง YouTube เปิดที่ซุมื้อนี่
ครับผม
ได้รายได้เฮ็ดเป็นมีรายได้
ครับ นี่ครับ ส่วนของที่ซื้อมาซอย กับนี่แหละครับมีแตงมีผักมีมะเขือเทศมีแตงไม้แตงโมนะครับ สิ่งใดที่ผม นำมาซอยพ่อใหญ่ผมได้ผมก็นำมานะครับผม นี่ฝั่งนู้นก็จะมีแต่ญาติครับ มีแต่ญาติ มีเทิงน้องเทิงอาเทิงอ้ายนะครับฝั่งทางนู้น ครับนี่ที่จริงหลายกว่านี้ครับยกมือปานซ้อๆพุ่นละคัน ครับ คันเพิ่นมาเมิดนี่บ่ได้เอามือลงดอก <laughs> นี่ครับ พาพี่ๆน้อง FC ที่ให้กำลังใจผมมาครับที่ให้กำลังใจผมมาแล้วก็แสดงความเสียใจกับผมมาก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ เทิงผู้เทิงกดไลค์เทิงผู้คอมเมนต์เนาะจักสิว่าจังใดเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม นะฮะ พาไปเบิ่งข้างในนะครับ หมู่บ้านผมก็ อันนี้ก็แม่อีกผู้หนึ่ง ครับYouTube ครับผม YouTube ครับ ครับแม่นนี่ผู้หนึ่ง นี่ครับ ร็อกกี้อินดี้ครับ ครับ จะไปไซก็ตะกี้ไปงานหน้าเพิ่นไปฮอดเพชรบุรีกับไป นะครับก็เสียไปหลายแล้วครับ สูญเสียไปหลายแล้ว นะครับ
เดี๋ยวสิกดไลค์ให้ดอก
นี่ครับ
ยูทูบสิ
<laughs> ครับผม นะครับฟังนุ่นก็ มีซุ่มพอซุ่มอ่าวซุ่มลุงเพิ่น
เป็นไงเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ จะพาพี่ๆน้องๆ FC นะครับเบิ่งหลายๆมุมหลายๆส่วนของบ้าน
ใช่นั่งกับกูนั่งไหนพี่สมพงษ์ พี่สมพงษ์นั่งกับกูนั่งไหน
เมื่อคืนก็เป็นการสวดคืนแรกครับแต่ว่าผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะอันนั้นเป็นบ้านหลังใหม่ ที่ยกให้อ้ายครับให้อ้ายผู้เพิ่นนั่งเขียนหนังสือผู้ใหญ่บ้านไอแลนด์นั่นแหละครับ ส่วนหลังนี้เป็นหลังเก่าเมื่อก่อนเป็นบ้านทรงไทยครับแล้วก็รื้อลง นะครับสร้างเป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างเป็นปูนชั้นเทิงเป็นไม้ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ ให้เพิ่นอันนี้ตะกี้ ช่วงที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ให้เพิ่นอยู่นี่นะครับก็คือแบ่งๆครับ แบ่งๆกัน นะครับ ส่วนทางนี้ก็ สวัสดีครับพ่อนี่ครับ มา ถึงวังใดๆนี่ครับ ว่าได้สวัสดกัน ครับว่าได้สวัสดกัน นี่ครับอันนี้ก็มีแต่พอ อันนี้ลุงครับอันนี้ลุงผู้นั้นบ่เปิดหน้าผมเบิ่งบ่ออกเด้
ไปสำเนียงไปนานนะ
โอ้อันพ่อลุงสวัสดีครับ <laughs> บ่เปิดหน้าผมจำบ่ได้คือกัน ครับ มาสองครับ ครับ
คือว่าเจนั่นสิครับ ลูกสาวบอกเกี่ยมมานำอย่างนี้คือ
ไผครับ
สอดแต่เจ๊
โอ้แสดงว่าเพิ่น สิออกมาสวนพี่บ่ เพิ่นออกมาทางสาแก้ว
ตั้งกล้องไว้ก็ได้จะมาคุยไว้กัน
ครับ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายให้ทั่วแล้วครับเดี๋ยว เข้าไปข้างในกัน
แต่สดให้กูเบิ่งข้างหลัง
โอ้ขั้นเท่าไหร่นี่โอ้มีถอยหลังได้พร้อมครับ ว่า
ตี
<laughs> สัญญาณนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทางในครับ ผมจะพาเข้าไปหา ญาติผู้ใหญ่อีกนะครับซึ่งมาบ่ทันเมิดพ่อลุงแม่ป้าผมบ่ทันได้มาครับซึ่งอยู่บึงกาฬอยู่หนองคายนะครับผม พ่อใหญ่สวัสดีครับ ครับผม จำได้อยู่บ่ บ่โอ้นึกว่าจำผมบ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้แม่ใหญ่ครับ นี่ละบาดนี้ก็ยังผู้นี้ละครับบาดนี้อาวุโสก็หมู่บาดนี้ยังผู้นี้ละบาดนี้ นี่ครับ ลูกเต้ากับไปนี่จากหลายไร่แล้ว
แต่ว่า
นะครับ
เกี่ยมก่อน มึงมามึงกินแต่เหล้าบักเกี่ยมเอ้ย บักอ้ำมันจะเป็นคนดีเอ้ยย่องโลดเจ้าย่องมันโลด มันย่องยังไง มีหยังก็มาใส่กินใส่มือเห็นไหมนี่มึงมีแต่เหล้า ว่า
อืม
นำ
ครับ เสียงอำครับ
อำไป อำลูกเนี่ย
นี่ครับ บัดนี้ก็ยังนี่ล่ะ ยังผู้นี้บาดนี้ คันแม่นหมดผู้นี้แล้วก็คือหมดหมู่แม่ใหญ่แล้วก็คือหมดนั่นล่ะบาดนี้ บ่เว้าถึงอันผู้กกผู้เข้าอะนะ เนาะ บาดนี้ก็มีแต่รุ่นหลังๆ ล่ะบาดนี้ ครับ นะครับ
ผู้ใดก็บ่ลอกคราบได้
แต่ก่อนนี่พี่ๆ น้องๆ FC อาจจะเคยเห็นผมไปกับอ้ายผู้หนึ่งที่ผมเอิ้นเพิ่นไอ้สี ไอ้สี ผลสุดท้ายแล้วไอ้สีลาวก็มาไปหนีจากผมหว่างสงกรานต์ปีหว่างหั้นครับ บ่มาบ้านนำเทื่อเดียว เครียดให้น้องบ่มานำ บ่เมือเลย <laughs> นี่ครับ ผมก็บ่ได้มางานอ้ายลาว นี่กันยัง ของแม่ใหญ่ก็ นี่ครับ มาอยู่นำแม่เลยเนาะ นี่ อันนี้ผมสิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ บ่ อันนี้ละ เข้าไปเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในโรงเย็นเนาะ ก็บ่สามารถเห็นหน้าได้ เพราะว่าผมก็เว้าอีหลีละ มื้อวานก็น้ำตาไหลอยู่ครับ วานก็คิดเห็นหน้าเนาะ มาหาเห็นหลานมาก็ยิ้ม อ่ะ นี่ครับ พาเขามาเบิ่งพ่อใหญ่ครับ ก็อยู่ในโรงเย็นแล้วเนาะ ก็บ่มาบ่ทันได้เห็นหน้าเพิ่นบรรจุก่อนครับ ก็รอเบิ่งมื้อพุ้นละ มื้อไปเมรุเนาะครับ เข้าวัด เพิ่นก็สิเปิดให้ลูกหลานได้สรงน้ำนะครับ นี่ผู้เฝ้า เฝ้าตั้งแต่มื้อนอนป่วยนอนซมนะครับ ก็ได้ย่านี่ล่ะ มาคอยเบิ่งคอยแยง ผมก็บ่ได้มานะครับ ปกติพ่อใหญ่ลาวจะนอนอยู่นี่เนาะ นอนอยู่ทางนอกนี่ครับ ลาวจะนอนอยู่ทางนอก ยามมื้อแลง ถ้าเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ทำวัตรทุกแลง แม่ใหญ่ที่เสียไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็เสียอยู่นี่นะครับ เสียอยู่นี่นะครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง FC นะครับ ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจนะครับ คอยปลอบใจผมมาตลอดนะครับ ในการสูญเสียเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่แบบบ่มีวันที่จะได้กลับคืนมานะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ